โอ้ยจ้า
ก็นั่น
เอาบ่บอกกินนะ
มาเด้อจ้ากินข้าวตำบักหุ่งแกงหน่อไม้หมกหมูใส่หยวกกากหมู
เอาบอกกับมัน
ใช่
เอาเบิ่ง หง
เทียม
ยังนี่
เทียม
เชื่อมเล็กเลยปะ
หมกหมูใส่หยวก
ใส่หยวกแล้วก็
แกงหน่อไม้กากหมู
แล้วก็ หมูด้วยจ้าแล้วก็มีข้าวปุ้นข้าวปุ้นใหญ่
เนี่ยมันหัวสองสามซอง
แซ่บมาแซ่บๆนั่นกัน
มาเสียบๆน้ำกันเลยจ้าใช่ไหม
นี่แหละ
ไว้ทางนี้
เอาเชื่อมทั้งน้ำนะ เอาขึ้นไว้ท้องน้ำนะบ่ให้มันลงน้ำนะ
เอาผักกับแกมกับแกม
บอกเขาขึ้นมามันเกี่ยวกับร่างไฟสีฟ้าฟ้าขึ้นมา มาขึ้นไป
เอา
มานี่แหละเด้อกำลังอันถ่ายคลิปอยู่นี่
อ่ะกินเนี่ย
เบิ้ล
ฮะ
ใช่บักกวางแล้วนี่
แต่มันตัด
แซ่บไหม
แต่มันตัดกับโปรเจคเตอร์คือไหม
ให้มันดับเปิดไหม
แค่นั้นละแขก
มันตู้น้อยๆนี่เหรอมันตู้ใหญ่หรอ
มึงเห็นยัง เรียรับงาน
โอ้เผ็ด
เป็นพวง
หลายปันไดหมื่น มือไซ เตี๋ยวแค่นั้นล่ะ
ปลาคุณด้วย ปลาเผ็ด
ไหลอยู่20,000กว่าเนาะ
กินกากหมู
รับงาน ลือนั่นเขา
เด้อ
จริง
หมกอัน หมูเต้นหยับแซ่บแซ่บ
เออแกงหน่อไม้
แกงว่าใหม่นี่
แกงหน่อไม้ก็มี
โอ้คนเบิ่งหลายเลยกินหลาย
แกงหน่อไม้ก็มี เป็นแกงหน่อไม้ โอ้ ฮ้อน
เออคุณน้องๆนี่ ปลาบ่มีเลย
โอ้ยก็ว่าเลยอ่ะ
แซ่บบ่ตำหู
แยกสูตรมันเลยเด็
แซ่บแซ่บ
โอ้
ตำบักหุ่งเสียแซ่บ
เดี๋ยวต้องมาแขวบ่ดีเนาะ
นี่แต่แขวว่าดี
เอาไปใส่
แซ่บพี่น้องก็ลองแซ่บบ่ดี แกงหน่อไม้ยำดีคือหยัง ให้แมวมันนั่นได้ปะ กรอบๆ ขึ้น ให้แมวยำดูกเหรอ
อ๋อ ตุ๊กทำยังไงกับว่า
โอ้ ครับพี่น้องเอ้ย มา มา เอ้ย กินไปกับกินมาอิ่มแล้วพี่น้อง เอา
โอ้ย ให้หนูสิ อย่า
บ่หันมาหา
มันเขาอีกทำอย่างมันเห็นปูมัน
โอ้ย แข้วบ่ดีปานใดวะ ผู้ชายคือกดปากเด้อ แปดอีหยัง
นี่คือพริกเหี้ยซอยตายนะ ก็ไม่น่า
ฮะ
พริกเหี้ย กวมเหี้ย
บ่พริกตอนไหน ตอนนี้
เอายิ้มนี่ละ ล้างตากแดดไว้
ครับ
แกงหน่อไม้เด้อ สดกวากกวาก ยำตอนบ่ได้ ปวดแข้ว อุ้ย บัดนี้สิเอาบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นด้วย อุ้ย แซ่บแซ่บ